สวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้แอดมาตามแนวทางของช่างคมกันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ ตามกันต่องวดงวดที่แล้วก็หลุดขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง อ่ะงวดที่แล้วก็หลุดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮา โอ้เจ้าของเฮียนก็ยังนั่นเนาะหัวแดกยังครึ่งซะเนาะ เอาพอสร้างสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ งวด ที่แล้วหลุดไปเนาะเมื่อวานนี่ก่อนนี่
ครับผม
หลุดไปก็ขอโทษขอขอโทษ เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
เออเข้ามาสองงวด งวดที่สามมาหลุด
หลุด
ก็เลขไม่เข้าไม่หลุดเนาะเป็นเป็นของธรรมดา
ครับผม โอ้ย
ว้ายขั้นเข้าไปตลอดนี่บ่มีบ่งไว้หรอกงั้นเนาะ
ครับผม
ขั้นเข้าทุกงวด
อ่า
สร้างไฟมาแล้วบ่
ยังครับ
คือว่าได้จัดหนักครับอุบัติอุเวียอุบัติ
ว้าย
คือ
สร้างไฟก็จัดหนัก
โอ้คือฝันแม่นเลย
ลูกเพิ่นฝันไหมแม่น
โอ้โอ้โอ้ลูกลูก
ลูกลูก
โอ้
มันเพิ่นก็ซื้อกัน เลขทะเบียนรถเพิ่นบันสี่สาม
โอ้มันตรงกันอีก
บ่
โอ้ทะเบียนรถเพิ่นเพิ่นฝันเกี่ยวดิเนาะ
บ่ครับ เขาเอารถมาขึ้นเพิ่น
เคลื่อนหมายก็มา
ขายไปสินะฝากขายเขาบ่นี่เขาเลยเอามาขึ้น
อ๋อ
มันหกสามมันก็ออกแล้วเพิ่นว่าเหลือแต่สี่สามเพิ่นว่า
เหลือแต่สี่สามดิโอ้
เมื่อเขาก็ซัดสี่สามซะทั้ง ใต้น้ำทั้งลอตเตอรี่
อืมได้ได้หนักตัวนี้โอ้
ครอบครัวนี่หลายแสนอยู่แสนแสนไป
ดีใจน้ำเพิ่นเนาะแต่ของเฮาน่ะผิดหวัง
ครับ โอ้ ย
ของเฮางวดที่สามนี่หงายเงือบเลยเนาะ
เออ
เอาไหมเอาไหมแก้ตัวไหมต้องได้ล่ะ อืมขั้นหลุดไปแล้วมันต้องเข่าอีก เนาะ
ถ้าเก่าถ้ามันหลุดสิก็งวดเว้นงวดอยู่ได้เนาะ
เออเว้นงวดมัน อันคือต้นปีหกหกเห็นว่ามันเว้นงวดอยู่ดิ
ครับ
ขั้นหลุดไปแล้วก็เข่ากลับขึ้นมาดิเนาะ
อืม
นั่นบ่
ครับ ไอ แนวทางก็เขียนไว้ในบ้านนั่นแหละ
พวกเขียนไว้แล้วบ่
ครับ
โอ้ปูกระเบี้ยงละต้น
ปูหมวด
โอ้ลงมือเมื่อวานนี่ อืม อ่ะพี่น้องขอเบิ่งแนวทาง ของพอสร้างน้ำกัน
ครับผม ในบ้านนี่บ่แม่นในบ้านคุณ
อืม อันขั้นว่าในบ้านมันกะสงสัยแต่ในบ้านทั้งผู้ได้เพราะว่า เพราะว่าสร้างเฮ็ดหลายหลังเนาะ ทั้งนอกทุ่งหน้า ทั้งนอกทงทั้งในบ้านเว้ยเฮ็ดหลายหลังเว้ย
ใส่ว่าใส่หุ้มเดียวมันได้หนักคือ บ่รีบไปเบิดแผ่น
อันนี้อยู่ทุ่งหน้ามันดีเนาะบรรยากาศดีบรรยากาศดี
เดี๋ยวเป็น ไปถึงว่า
บรรยากาศก็ดีเนาะ มีทีมีหยังอยู่
ใส่อยู่
ไก่ทงไห้ทงหน้า
ใส่อยู่
มีอยู่บ่เพิ่นนั่น
บ่หลาย
โอ้
ขาสั่นบ่มีหยัง ย่านราคายาก
อืมอ่ะพี่น้องมาเบิ่งแนวทางงวดที่แล้วหลุดเด้อพี่น้องใส่หลักงวดที่แล้วเฮา
นี่ครับงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วหลุดเนาะเลขวิ่งก็หลุดไปเนาะ
เลขฝันนะ
เลขฝันเนาะโอ้ยเนาะมันเป็นห้า
ครับ
สามเจ็ดซะ
ครับ ห้าสามเก้าไข่นะเนาะ
แม่นอยู่
มันบ่หลายดอก เพราะว่ามันกัดมุกไฟแต่เมื่อวาน
แม่นบ่
<laughs> มุกไฟลือเมื่อวาน
อันนี้คือของเก่าก็หลุดไปเนาะ
ครับผม
ก็หลุดไป
ครับ
เอาแตะว่าเลขวินมันมาดิ
ฮะ
เลขวินนี่สี่ก็ยุดลงล่างดิห้า ห้าก็ขึ้นบนแม่เลขวินมันมีอยู่ดิ
ครับ เด็กที่มันเป็นที่อยู่แล้ว
เออเลขเออเลขติดเลขประกบมันมีอยู่ดิ
อ่า
แต่จับเลขวิ่งบ่ถึงเนาะ
ครับ
จับเลขวิ่งบ่ถึงมันมาทั้งสี่มาทั้งห้าเด้หั่นน่ะ
อ่า
เอาวันนี้เลขวินคือบ่เขียนลง
นี่ดี
โอ้ เอา วิ่งสี่กับห้า
ครับ
โอ้ บ่ไปตามบ่ไปตามกระแสตัวนี้
บ่ครับ
กระแสเขา
แต่เขาว่าตัวใดตัวนี้บ่
แปดกับเก้า แปด
อืม
ของอาจารย์ดัง
อืม มันก็มีเท่านี้ถ้าว่าแปดก็มีสี่แปดก็ห้าแปด
สี่แปดห้าแปด
ครับ
อันนี้คือชุดเต็มเนาะ
ครับ
ถ้าพี่น้องเฮาบ่มากัน หาหาเก้าเนี่ยเพราะว่าตะวันเลขมันออกเก้าหาเด้ มันก็มาแนวก็มาได้ที่หาเก้าแม่นบ่
ครับ ที่จริงมันอยู่ในชุดจริงหมดเลยผมว่ามันนั่น
อ่า
ออกแล้วผมเลยเอาลงมาเป็นชุดร่อง
อืมเป็นตัวกัด
เอาชุด
เป็นตัวร่อง
สำรองง่ายขึ้นบนขึ้นไปเป็นชุดจริง
อันนี้อันนี้มานำกันได้บ่นี่
แต่เก่าบ่เคยเห็นอย่างนี้
บ่เคยมานำกันบ่
บ่ครับ
อ้าวคือวางสั่นเนาะ
บ่เคยเห็นอย่าง
คือเว้าเป็นแต่ไปคืนซะเนาะ
คืนตัวใดแปดเก้า
บ่แล้วซื้อแปดศูนย์
โอ้ บ่เป็นหยัง แปดศูนย์ผมก็บ่เคยเห็น
อืม บ่เคยบ่เคยย่างนำกันมันบ่
ครับแต่อันนี้บ่ย่างแค่นี่จังซี่
โอซีกับหานี่
ครับ
เออบ่ย่างนำกัน
ครับ
คือซีกับหานี่สิบ่ย่างนำกันเนาะ
ครับแต่ว่าตัวไตนี่ผมผมบ่ทันได้แนมมันปานใด
อืมปีที่แล้วมันมานำกันบ่
มามาเที่ยวหนึ่งเด้
โอมาอยู่เออเว้าให้ดีใจได้ไหม
เออ มาเที่ยวหนึ่ง
เว้าให้ดีใจได้เพราะว่าไปจัดไว้ล่ะ
ที่พอเพชรมาไทยทำนั่นเด้เพิ่นยังพอเพชรยังสี่อยู่เด้
เออมันมานำกัน
ครับว่ามาเที่ยวหนึ่งนะ
อืม
ครับ
เอาบ่เนี่ย
ครับ
ปีนี้ปี หกเจ็ดเนี่ยอาจสิมานำกันได้
อืม แต่ผมมักกันนี่แหล้วห้าแปดกับห้าศูนย์นี่แหละ
อืม ห้าศูนย์มักหาเนาะโอ้
ครับ
เลขวิ่งเลขวิ่งเงินสี่กับหาเน้นที่หา
ครับ
เลขประกบก็คือแปดเก้าศูนย์
อืม
จับคู่ก็มีสี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่แปดห้าแปด
ครับ แต่เก้าว่า
เก้าสี่ห้าสี่
ว่าล่างมันมาสี่สามแล้วแต่เก้ากับพี่คนแล้ว
อืม
แต่เก้ามันจะง่ายแค่ด้ามตูนนี่
แม่แมนเลขมันจะบุนี้ไกลกันเด้
บ่ครับ
อาเห็นว่าเก้าจักงวดแล้วเก้ามานี่
สี่เป็นงวดบางหนึ่ง
อ่าเก้ามาสี่งวดแล้ว
งวดนี้เขายังมาสิมาอีกอยู่ป้าทุกมันจะบุหนีเทียวว่าผมว่า
แต่ว่า เอฟ ซี แต่ว่า เอฟ ซี มาจากโทรมาจากกรุงเทพ
อ่ะ
บ่ได้ลงคลิปที่เพิ่นบอกมา งวดนี้หามสิมาว่าซั่น
อืม
เพิ่นโทรมาจากกรุงเทพแหม
ครับ
หาหาสิมา
ครับอ่ามีแค่สามหลัก
อืมแต่ว่าเน้นให้ห้าศูนย์ห้าแปดเนาะ
ครับ หาแปดเจ้ามาหลายเจ้าเด้อ
อืม เพราะว่าเพราะว่างวดมันหนึ่งเลขมันออกคู่ขีกคู่ขีกเนาะขีกคู่ขีกคู่
มันก็ตั้งสิอยู่แล้ว
อ่า อันนี้ก็คู่ขีกอันนี้ก็คู่ขีกเนาะ
ครับ
ห้าศูนย์นี่ก็คู่กับขีก
ตั้งสิ
ห้าแปดก็คู่กับขีก
คู่คู่จังสิ
ถ้าถ้ามักเลขคู่ก็คือตัวนี้นี่สี่แปด
อันนี้ขีก
สี่ศูนย์
อันนี้ขีกหรือคู่
คู่แล้วเนาะศูนย์กับคู่แล้วเนาะ
บ่
หนึ่งตัวยังขีก
อ๋อ
นั่นแหละเอิ้นก็ก้นคู่แล้วเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
ครับ
อันนี้คือของเก่านี่
ครับ
ของเก่าก็รุดไป เด็กไม่เขาไม่รุดเป็นของธรรมดาเอ้า ได้เขียนให้เวลาจะได้สรุปอีก
อืม นั่นเนี่ยมาแล้วสร้างไฟ
อ่ะ เอาให้พอสร้างเขียนให้พอได้สรุปออกมาทั้งนอกซะ
บ่หลายดอก ครับ ญาติหลายเนาะ
โอ้ย
อ้วนๆแล้วกินมาให้มันกินเนี่ยมันเลียหน่อยๆเนี่ย
อืมเนาะ
อืม
มันแนวล่ะ อืมเขียนโหลด
ครับ
เอาใส่อันสร้างไฟคือว่าหมานคักแท้ใส่หมวกกันบ่ ไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวสีสมเป็นยังไง
อืม
ว่ารถมันกลับมาแม่มันขายไปแล้วเขามาขึ้น
อืมขายไปแล้วเขาเอามาคืน
เออ
อืมมัน
ซื้อน้ำเหล้าอยู่
อืม
เดี๋ยวก้อนมันออกสามหกไปแล้ว
สามตัวก็ได้เอาสองตัวทั้งหน้า
เอ้า ว่าตัดสองตัว
บ่อยว่า
เพิ่นว่ามันออกแล้วมันก็เลยมาซื้อทั้งหน้าทะเบียนมันสามไอ้สี่สามหก
อืม อืม
คนก็เลยเห็น
หกสามสี่เปล่าอยู่สอง สามหกคนสามสี่สองตัว ที่ไหนวะ
อืมขายไปแล้วเขาเอามาคืน
ซื้อเลขกับเรามือ
อันว่าแม่นเลขเล่าฝันเนาะ
อืมเลขดี
เลขอีหลีบ่
แต่ว่าแต่ว่าเลขอันอันเลขที่เราถือกับลูกสาวเราฝัน
โอ้เลขก็ฝันโอ้
ฝันว่าอันพอเห็นเฮียนไหม
พอเฮ็ดเฮียนใหม่
มาในบ้านเลขที่สามเก้าหมู่หา
ปลากินไปเป็นเบิ่ง
โอ้โอ้สาม
เพิ่นก็เลยเอา สามเก้าหา
สามเก้าหาป้าเถอะ เพิ่นสิฝันอีกบ่เนาะเนาะลูกสาวเพิ่นนี่เนาะ คือฝันแม่นแต่ตั้งสามตัว
จังมาตัว
อืมจังมาเออแม่นอยู่โค้งสุดท้ายพุ่นเนาะ
โค้งสุดท้ายวัด
โค้งสุดท้ายจังมาถามอันสร้างไฟอีกเทื่อนึงแต่ว่าเพิ่นสิบ่แล้วง่ายดอกนี่เนาะแม่นบ่
ครับผมมันจ่ออยู่แล้ว
อ๋อ
เน้นแล้วก็อยู่บ้านนี่ละ
โอ้ก็อยู่ในบ้านนี่คือเก่าเนาะ
ครับ
เอาขอให้พี่น้องเฮา โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสู้ผู้สู้คนวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดนี่เด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณหลายๆพอสร้างขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ